สวัสดีค่ะพบกับมิวอีกครั้งนะคะ นักศึกษาปริญญาเอกคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสจลค่ะ วันนี้นะคะมิวจะมาชวนคุยเรื่องงานวิจัยที่น่าสนใจมากๆชิ้นหนึ่งเลยค่ะ เป็นงานวิจัยจาก Ontario Tech University ที่ประเทศแคนาดา ซึ่งเขาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การสร้างความเข้มแข็งทางใจให้นักศึกษา เพื่อที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยกันค่ะ เอาล่ะค่ะคำถามแรกเลย เคยรู้สึกกันไหมคะว่า เอ๊ะทำไมนักศึกษาสมัยนี้ดูเหมือนจะเครียดกันจังเลย เครียดมากกว่าสมัยก่อนๆหรือเปล่านะ แล้วไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปเอง หรือว่ามันมีข้อมูลมีตัวเลขมายืนยันจริง ๆ กันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ปรากฏว่าความรู้สึกนั้นเนี่ยไม่ได้คิดไปเองนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลยืนยันจริง ๆ ค่ะ คือมีผลสำรวจนักศึกษาในแคนาดาออกมาเลยนะครับพบว่าตัวเลขความเครียดเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆ จากแค่ 12%ในปี 2013 นะคะ ขยับมาเป็น 18%ในปี 2016 ค่ะ นี่แหละค่ะคือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่าความเครียดในหมู่นักศึกษาเนี่ยกำลังเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วจริง ๆ ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในส่วนแรกเลยดีกว่า จะได้เข้าใจกันไปเลยว่าทำไมตัวเลขพวกนี้มันถึงเพิ่มขึ้น แล้วอะไรล่ะ คือสาเหตุที่ทำให้นักศึกษาต้องมาเจอกับความกดดันมากมายขนาดนี้ ก็คืออย่างนี้นะคะ ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมาพร้อมกับแรงกดดันรูปแบบใหม่ๆ ที่แบบถาโถมเข้ามาทีเดียวพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ จากที่เคยมีคนคอยดูแลทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมารับผิดชอบชีวิตประจำวันด้วยตัวเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องเงิน เรื่องกินอยู่ แล้วไหนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบการเรียนที่มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมอีก บางคนนะคะ ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย และที่กดดันสุดๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือการเป็นความหวังของครอบครัว ในฐานะที่เป็นคนแรกที่ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยไงค่ะ ปัจจัยทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้ความเครียดมันพุ่งสูงขึ้น พอต้องมาเจอกับความท้าทายเยอะแยะขนาดนี้ ผู้เชี่ยวชาญเขาก็เลยหันมาให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ทรงพลังมากๆอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคำว่า resilience หรือที่เราเรียกกันว่าความเข้มแข็งทางใจนี่แหละค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วคำนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่นะคะ ในงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเขาให้นิยามของ resilience ไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่ามันคือทักษะความสามารถ ความรู้แล้วก็ความเข้าใจ ที่ค่อยๆ สั่งสมขึ้นมา เมื่อคนเราต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะความทุกข์ยาก แล้วก็เผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ จุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือ resilience เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่มันเป็นเหมือนกับชุดทักษะที่เราสามารถสร้างและพัฒนาให้มันดีขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คืองานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาแยกคำว่าสุขภาพจิตออกจากอาการป่วยทางจิต อย่างชัดเจนเลยค่ะ คือสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนเลยนะคะ ที่มันจะมีขึ้นมีลงได้ในชีวิตประจำวัน อารมณ์เหมือนกับสุขภาพกายนั่นแหละค่ะ ที่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลยนะคะ กับการเจ็บป่วยที่ต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสำคัญก็คือไอเดียหรือกลยุทธ์ที่เรากำลังจะดูกันต่อไปนี้เนี่ยมันคือเครื่องมือเชิงรุกครับ เป็นเครื่องมือสำหรับทุกคนเลย ที่จะเอาไว้ใช้สร้างและเสริมสร้างสุขภาพจิตของตัวเองให้แข็งแรง ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤต ไม่ใช่การรอให้มีปัญหาแล้วค่อยมารับมืออย่างเดียวนะครับ เอาละค่ะ แล้วทฤษฎีนี้จะถูกนำไปปฏิบัติจริงได้ยังไงกันล่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ กับ 4 กลยุทธ์สุดสร้างสรรค์จาก Ontario Tech University ที่เขาเปลี่ยนแนวคิดนี้ให้กลายเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้จริง ๆสำหรับนักศึกษาค่ะ มาเริ่มที่กลยุทธ์แรกกันเลยค่ะ อันนี้เจ๋งมาก เขาทำเป็นหนังสือนิยายภาพ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Graphic Novel แหละค่ะ ชื่อเรื่องว่า Are You Okay? เป็นเรื่องราวความยาว 40 หน้าเลยนะคะ ที่เล่าชีวิตของนักศึกษาปี 1 4 คนที่ต้องปรับตัวกับชีวิตในมหาวิทยาลัย คือมันเป็นวิธีที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในการแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งช่วยเหลือต่างๆ ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย คืออ่านง่าย เข้าใจง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 นะคะ เขาใช้ศิลปะบำบัดเข้ามาช่วยค่ะ โดยให้นักศึกษาเนี่ยลองวาดภาพมันดาลาดู เป็นกระบวนการง่ายๆเลยนะครับ เพื่อที่จะได้สะท้อนความคิดและความรู้สึกของตัวเองเกี่ยวกับการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยออกมาเป็นภาพ ซึ่งมันช่วยให้ได้ถ่ายทอดอารมณ์ที่บางทีมันก็ซับซ้อนพูดออกมาไม่ถูกอะค่ะ และที่สำคัญเลยนะ คือทำให้รู้ว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบนี้อยู่คนเดียวนะ ต่อมาค่ะ กลยุทธ์ที่ 3 เป็นคู่มือที่ชื่อว่า Resilience 101 ฟื้นตัวเร็วขึ้น รู้สึกดีขึ้นและก้าวต่อไป แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ในเล่มนี้ก็จะให้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายมากๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงเลยค่ะ เพื่อให้นักศึกษาสามารถเอาไปใช้บ่มเพาะความเข้มแข็งทางใจของตัวเองได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเลย โดยหัวใจสำคัญของคู่มือเล่มนี้นะคะ ก็คือแนวคิดที่เรียกว่าวงกลมแห่ง 5 หรือ Circle of Five ค่ะ ซึ่งเขาจะจัดกลุ่มกลยุทธ์ทั้งหมด 30 รูปแบบออกเป็น 5 ด้านหลักๆ ด้วยกัน ก็คือการบำรุงดูแลตัวเอง ความสุข ความกตัญญู การมีสติ แล้วก็การนำไปใช้ได้จริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละด้านนะครับว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง เริ่มจาก nurture ก็คือการหันกลับมาดูแลตัวเองค่ะ ทั้งร่างกายและจิตใจเลย ต่อมา happiness ก็คือการมองหาความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ค่ะ เพื่อเป็นพลังให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ส่วน gratitude ก็คือการฝึกขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบตัวในทุกๆ วัน mindfulness ก็คือการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เพื่อให้เรากลับมามั่นใจและก็รู้สึกสบายใจขึ้น และสุดท้าย practical ก็คือทุกกลยุทธ์ที่ว่ามาเนี่ยจะต้องเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ค่ะ และกลยุทธ์สุดท้ายค่ะ คือเวิร์กช็อปเชิงปฏิบัติการเลย เป็นกิจกรรมยาว 3 ชั่วโมงเต็มในชื่อ จากแค่รอดสู่การเติบโตค่ะ ซึ่งเวิร์กช็อปนี้จะรวบรวมทุกแนวคิดที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันเลยค่ะ ผ่านทั้งการเล่าเรื่อง การใช้ดนตรี และก็กิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักศึกษาได้ลงมือฝึกฝนทักษะการสร้างความเข้มแข็งทางใจ กันแบบจริง ๆ จังๆ ไปเลย แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้นำไปสู่อะไรกันล่ะ ต้องบอกว่ากลยุทธ์เหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ การสร้างความเข้มแข็งทางใจ เพื่อรับมือกับความท้าทายที่จะเข้ามาในชีวิตของเราตลอดไปค่ะ และทางมหาวิทยาลัยเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะคะ เขากำลังขยายโครงการเหล่านี้ออกไปอีกค่ะ อย่างเช่น จัดประกวด graphic novel ในหัวข้อ Resilient Hero เพื่อให้นักศึกษาได้มาแชร์เรื่องราวของตัวเอง หรือว่าสร้างคลิปวิดีโอจากประสบการณ์จริง และที่มิวว่าสำคัญมากๆเลยก็คือ เขากำลังจะเอาเนื้อหาเรื่อง Resilient เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรตลอดทั้ง 4 ปีการศึกษาเลยค่ะ สุดยอดมาก มีคำพูดหนึ่งจากในเวิร์กช็อปที่มิวว่ามันสรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเป้าหมายไม่ใช่การหลีกเลี่ยงประสบการณ์ด้านลบทั้งหมดเพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ แต่เป้าหมายคือการผ่านมันไปให้ได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช่เลยค่ะ มันคือการฟื้นตัว คือการสร้างความแข็งแกร่งไม่ใช่การวิ่งหนีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของความเข้มแข็งทางใจหรือ resilience เนี่ย มันก็คือชุดทักษะสำคัญที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกคิดในแง่ดี การพยายามมองภาพรวมให้มันกว้างขึ้น การหันมาโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ความกล้าที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเมื่อเราต้องการ ทักษะพวกนี้นะครับไม่ใช่แค่จำเป็นต่อการเรียนเท่านั้นนะ แต่มันยังจำเป็นต่อการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านเลยค่ะ สุดท้ายนี้มิวก็อยากจะฝากคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้ลองคิดตามกันนะครับว่า ในบรรดากลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมีอันไหนบ้างที่น่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือในชุมชนรอบๆ ตัวเราได้บ้างคะเพราะว่าการสร้างความเข้มแข็งทางใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถร่วมกันสร้างขึ้นมาได้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิวในการทำดุษฎีนิพนธ์และการทำพอดแคสต์ร่วมกับ AI ต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ กรับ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 สวัสดีครับ